พูดคือดูดวิญญาณเลยเนาะ
แม่งหยังบัดนี้
ช่อหอม
ว่าไม่
โอ้ย อุตส่าห์มาเห็ดให้แบบแซ่บๆแม่
ว่าไม่มาละบาดโอ้ยเมื่อยเด้
โอ้ย มันสิแซ่บบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ไปเหี่ยวมามาหันนี่
ฮะ
ไปเหี่ยวมามาหันนี่
เหี่ยวแค่ตัวขี่ป้อม
ล้างมือบ่ล่ะ
ขี่มันก็ยังล่างอยู่แต่ว่าเหี่ยวมันบ่ล่างนี่
ฮะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเอาบัดนี้สิซอยให้เบิ่งบัดนี้
ที่ไหนที่ไหนกัน
ฮะ
ฮะซอยสิเลยอ่ะ
ซอยหอม เอาซอยใส่ตอนครึ่งๆสิเลยบ่
จ้า
ฮะพุ่น
คุณน่ะ
พุ่นน่ะ
อยากโซ่อยากโซ่
โอ
เพิ่นอยากโซ่
อยากโซ่ อยาก้โซ่
เพิ่นเห็นซีบีโซ่เห็ดกับเขาวเพิ่นก็อยากโซ่ครับ โอ
ปกติ้เราเห็ดแต่อยู่นรก
เด้อ
เออ
บ่ได้มาเฮ็ดทั้งโลกมนุษย์ได้บัดนี้
โอ
เฮ้ยไปเห็ดแต่ว่ามนุษย์โอ้เขาซอยสิบ่
้
ทีโพด
พี่น้อง
เออเมืองมนุษย์เขาซอยหอมมึงสีเด้อ
บ่บ่
ซอยเอานี่มันเจะคล้าของกันแล้วนั่นน่ะ
เออโอ้ย
มันบ่แม่นเมือง
โอ
ซอยบ่เขาหยา
มนุษย์
้
บ
ทั้งไตบ่ขาดบัดเนี่ย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เนี่ยโอ้ย
ไอเอ็มเราเฮ็ดนั่นเราเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ซอยหลายเทื่อเราซอยเทื่อเดียว
เออ
เป็นตะกินบ่เนาะเมื่อกี้เป็นตะกินอยู่ได้เดี๋ยวมาสองลังเริ่มสิบ่อยากแล้วล่ะเจ้าพี่
เออ
สิเปลี่ยนสิเปลี่ยนใจแล้วบ่
เปลี่ยนใจละที่แรกว่าสิกินอยู่
ให้ให้เบิ่งหน้ามันก่อนดู พูดมันเป็นตะกินมาแล้วพอเอ้ย
เอ๊ะมีแหลมกิน
เออเบิ่งหน้าคนซอยหอมแหมพี่น้อง
พออาทิตย์ฝากกินเด้อ
เป่าตักก่อนนะพออาทิตย์เด้อ
พ่อตักพ่อตัก พ่อตักเข้าพ่อตัก
ฝากตักเด้อเพิ่นนั่น
อาทิตย์ก่อนจะไปกินก็โยพ่อตัก
เพิ่นเพิ่นมาแต่นรกพุ่นเด้อนี่
เออเพิ่นมาซอย โอ้ยพวน โอ
โอ้ย
้ ย สิทธิ์ใจพร้อม
สิถูกส่งเข้าเบิดแล้วหั่น
เออ
ถูกส่งเข้าเบิดแล้ว
ฮะ
เป็นอย่างอย่างพูนโอ้ย เวลาเขาสิทธิ์หอมก็สิทธิ์จังสี่ยะเบิงเบิงเด้อเอาจับไว้แนม เวลาเขาสิทธิ์หอมก็สิทธิ์จังสี่เนี่ย
โอ้ค่อยค่อยเอ็ดคุยกันหลายเชื่อแล้ว
เออ เวลาเขาสิทธิ์หอม
บ่ บ่แบบแบบแบบนี้ก็เจ้าเอ็ดหลายคนอยู่
เออ
แต่ว่าสไตล์ผมเองที่
โอ้ย
โอ้บ่แม่นบอกคือคนบอก
สิทธิ์เป็นถือไผระบาดนี่
ตลอดไปแม่
อยู่บ้านข่อยเขาเฮ็ดแบบนี้แหละ
อ่าบ่เออ
ฟังก่อนอยู่บ้านข่อยเขาเฮ็ดแบบนี้แหละที่หอม
หาโมงเรื่องคนมากนะเด้แต่งหนาเด้
เพราะว่าเราลงในหาหาโมงเด้
แมน
ไม่ใช่
อีกครึ่งชั่วโมงหนาแล้วแต่งมาอยากดอก
เขา เพราะว่าเขาบอกว่าหกโมงเขาเตยแล้ว เจ้าเพื่อน
โอ้โห โอ้เขาบ่อยากให้แต่งครึ่งชั่วโมง
เราแป๊บเดียว
เอาฉากแรกฉากแรกคนไหนเป็นผู้ฉากแรกอะ
นี่ละจากแรก
สักแรกแล้วแต่เขาสิจัดขึ้น
ฉากแรกนี่นะเจ้านี่นะฉากแรกยิ้มมึง
แล้วแต่เขาสิจัดขึ้น ยิ้มแบบหวานๆกันน่ะ
ให้ยิ้มแบบหวานๆ
ยิ้มแบบกุ้งสุธิราช
กิ้วเออยิ้มแบบณเดชน์มานี่
เอ๊ะ ยิ้มแบบอ่าชัยยามิชัย
เออบอกยิ้มยิ้มแบบณเดชน์มานี่
คอยเจ็บปากปากคอยแตก
บัดนี้ ยิ้มแบบเอ่อผีเอ็ดดี้ผีน่ารักมานี่
เหรออืมขอบคุณนะครับได้สำหรับเชื่อครับ
โอ้ได้เสือจากไปนี่
จากทาง
การ
โอ
คุณอาการใช่
้ หัวหน้ากันใส่เป็นหมอบไห้เนาะ
สื่อมาให้เห็นมันคือเราก็เลยสื่อมา
เออ คือตัว แต่ว่ามันต้องหากางเกงแบบหัดๆใส่ได้บัดนี้
แสดงว่า
แมนโอ้ย
เพิ่นก็
เรามีอยู่เก่งฮัดฮัดอะ
เกงหัดๆ
มันมีอยู่มันได้มาอยู่
เดี๋ยวมือบางจะไปเบิ่งเป็นสุดใหม่เลย
เออ
เป็นสูตรมาใส่เลยสูตรนะฮะ
นี่บอ
บ่
ไม่เชื่อ
ซื้อหน้ากากมาให้แล้วพร้อม ซื้อหน้ากากมาให้แล้วใส่พร้อม
หน้ากากคนบ่
เออหน้ากากคน
มีบ่เนาะหน้ากากคน
อากาศประยุทธ์ก็ได้อากาศป้อมก็ได้
เออ
ใช่ใช่ใช่เออ
เออ
อะไรนะ
อย่าให้เราใส่หน้ากากผีขึ้น ให้เราใส่หน้ากากคนขึ้นบัดนี้
ขอบคุณใจครับพี่น้อง
ไปบ้านเนี่ย
ว้ายกว่ามันจะได้กินนะป๊าด
โอ้หลังครัวครับ
ข้อยก็จะซื้ออยู่ก็จะซื้อตันเพื่อน
โอ้เอาแสบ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 อาจารย์แสบแสบ
ไปไอ้ดีเลยว่ะ
ใส่บีเห็ดปนแซ่บแซ่บ
เอ้ยมันยองสินะพ่อสิได้มาเห็นให้กินทุกมื้อทุกมื้อแสบบ่ปนน่ะ
โอ้ยแซ่บขนาดเลย
โอ้
ถ้าได้กินอยู่
พออะพอพญาก็เว้า เอาใจโพดบ่ทันได้หอดเข้าปากแค่คำเลยว่าแสบไปก่อนเลยเว้ยอืม
ส่วนแซ่บครับพี่น้อง
ไม่ให้มันได้ก่อน
ไอ้กันใส่ครับรวมวงแล้วบัดนี้
บ่บ่ได้ทั้งกินทั้งนั่งบ่ได้ต้องทั้งไทย
แซ่บบ่อ้าย
ใช่ว่ากัน
แซ่บบ่เว้าจากปากเด้
ถ้านัวอีกนิดนึงแซ่บ
โอ
ผม้ก็เหมือนกัน ยังมีตีอยู่ยังมีตีอยู่
กระปุกหนึงอะเมื่อกี้บอบอบอเข้มปานไหน
ยังมีตีอยู่
บอบอนัวปานไหนเอาอีหลีนี่
บ่เขาเฮ็ดกลางๆไว้ผู้ใดมักเข้มก็ไปใส่เข้มตัวเฮ็ดกับข้าวเขาก็เฮ็ดจังซี่ตัว เออถ้าแม่นเขาตักใส่ถาดหลุมอยู่ทหารเขาก็สิเขาก็สิมีน้ำปลาต่างหากในถาดหลุม โอ้
สดป่นผมเด้อแซ่บบ่แซ่บจานเตยสดเอาไหม
เป็นตาหมานี่ดอกเนาะอาจารย์เตยสดเป็นกระบวงว่ะแซ่บแซ่บแซ่บครับ
บอกกับเมื่อบันเนี่ย
จะครับ
มันตรงสีเนาะอายกันใช่เนาะนัววะอืมนี่แหละครับ ความแสบความนัวมือแรง
อันบิ๊กซี่วันไหนนี่
มือแรงฝากมาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเตยกันยาวๆครับแต่เว้นแต่เวียงครับเออเตยกันยาวๆแต่เว้นแต่เวียงแสบบ่ครับฝีมือเอาพอฮู้บ่นี่ว่าฝีมือปนฝีมือผู้ใด
เด้
เออ
ว่ากันว่ามันเข้มขี้จรอคือขี้ดังนะแม่บ่ได้ไหม
บ้าหาว่าเข้ม
เอ๊ะมันเป็นโจ๊กขี้ดังเฮ็ดติปะ
เขาก็ยังบอกว่ามันจะจืดๆอยู่เขาว่า มันยังบ่นัวอยู่เขาว่า
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เขาเลยบอกว่าปรุงกลางๆไว้ปรุงกลางๆไว้
ก็โจ้คือได้ข้าวคั่วให้บ่ดีมื้อนี้
เอ้ยมาจังหวะพอดีเนาะเฮ้ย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 เป็นคนละตีนี่ เป็นคนละตีมานี่เบิ่งมาสัมภาษณ์มันก่อนดูมานี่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  เมื่อวานเนี่ยข่าวว่าสิหญิบ่เมื่อวานเนี่ยเบิ่งมาดูมาดูสิหญิสิหญิติเมื่อวานนี่ฮะสิหญิติฮะฮะเดี๋ยวจะให้ FC มาออยเอาดอก เด้อโอเคบ่
เดี๋ยวผู้สาวมาไหว
ให้ผู้สาวมาออยเอาดอก โอเคบ่
ผมหูอยู่ว่าพ่อมักเรื่องนี้
เรื่องหยัง
ผมหูอยู่ว่า
ว่าเอาเอาเอาแต่หูว่าพอว่าเรื่องหยังเอา
ผมอยู่ว่าพ่อเป็นคนมักเรียนแนวจั่งซี้
เนี่ยเรื่องไหน
พ่อมักผู้สาวหลา
โอ้ยหาว่า
ยๆ
นี่แหละแบบอย่างที่ดีสำหรับลูกหัวรักเดียวใจเดียว ไม่ข้องเกี่ยวกับใคร
แล้วที่พ่อไปร้านนวดบ่อยๆล่ะ
แมน ฮะ มันออกคลิปแล้วเนี่ย เออไม่เบาให้มันเบาหูเรื่องไหมมานี่มานี่เวลาพ่อไปต่างประเทศไปนั่นไปนี่พ่อก็บ่เคยยุ่งกับไผพ่อก็ไปก็ไปแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เออ เข้าใจบ่
พ่อผมเห็นยายพ่อคุยกับสาวอยู่นะ
คุยกับใคร
แล้วก็รักกันในร้านนวดอะไรนะ
เออเว้าหาเรื่องอีกแล้วอยู่ยากแล้วบัดนี้เออบ่แม่นลูกได้อยู่ยากพ่อนี่ล่ะสิอยู่ยากฮู้บ่
แล้วผมมาจากหน้าเหรอพ่อ
โอเค ได้ข่าวว่าสิเออ
ฝากช่องน้ำ
ฝากช่องเอา
ฝากช่องกับพ่อพี่ด้วยนะครับช่องน้องยูโรปนวัตอ่าลำเพลิน
ครับ
Official นะครับ
ครับตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
หาไม่เจอนะต้องเข้าไปใน
ประมาณพันเกือบเอ๊ยยังไม่ถึงพันหรอกพ่อ
ช่องพ่อยุทธอะถึงเจอ
อ้าว ก็ฝากอ้อนเอาเอา
พิมพ์หาไม่มันพิมพ์ไม่ขึ้น
อ่าฝาก
เดี๋ยวที่สอนเดี๋ยวที่สอน ฝากช่องเล็ก ๆ ช่องน้อยๆ ช่องบักลายูโร คนติดตามมาถึงหมื่นดอกครับ คนติดตามมาถึงแสนดอกครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บักยูโรบักลาหน่อยเนี่ยเด้อ
ครับตามนั้นครับ
มี เดี๋ยวเว้ยนี่อันนี้อันนี้สอนให้อ่อนเขาจะบอกสอนให้อ่อน
ครับพ่อ
บัดนี้เวลาอ่อนปุ๊บเขาก็บอกว่าน้องยูโรเด็กหน่อยมาใหม่ อันใดบ่หูจักความ อันไหนหูจักความ ก็ให้พ่อแม่เบิ่งเอาเด้อ
ครับ
ถ้าอันใดดีก็ให้พ่อแม่ชื่นชมชื่นย่อง
ครับ
ถ้าอันไหนบ่ดีก็ตีเตือนยูโรมาได้
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เอาครับ เอาตัวบัดดิ
ครับ ขอบคุณครับ
นั่นเออจังซี่แหละ ไปอาดลาดบัดนี้ นี่ล่ะเด็กน้อยต้องหูจักหล่อเอาตัวเมื่อวานชิงี้อังว่าเมื่อวานมื้อนี้เพิ่งอารมณ์ดีเห็นว่า
ไปเบิ่งหนังมาเนาะ
ย้อน อ๋อได้ไปเบิ่งหนัง เอ
แม่นไปเบิ่งสัปเหร่อ
อสัมพอดอกเพิ่นได้ไปเบิ่งหนังยังเพิ่นอารมณ์ดีเนาะ
อันผู้นำทีมโดย พี่ออดดี้เออ้
โอ พี่ชายใหญ่
ออดดี้เออพาน้อง
พี่พระเอกพี่ชายใหญ่พาไปเบิ่งเนาะ
เศร้าเครียดซ้ำ
เบ้อเอาละนี่ล่ะเด็กน้อยครับพระเอกรุ่นใหม่เด็กน้อยมาใหม่ก็ต้องอ้อนเอาตัว แม่หักแม่ยกผู้ใดฮู้ว่า จังไดก็อ่อนเอาเด้อนะครับน้องยูโรครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ซับนี้ครับอีหยังนี่โอ้บักสมบักสมโอ้ขอจัก
แม่เพิ่นมาฝากน้องฝากน้อง
ขอจักก้อนหนึ่งโอ้ดีเด้อแม่หักยูโรครับเพิ่นเอามาตอนเอามาฝาก เอาคลิปนี้ฝากไว้ซับนี้ครับบสันบัญญาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งตอนอาจารย์หวังน้ำแน่กินเข่าวเพิ่นสิติดข้อแล้วนะครับ กินน้ำกับข้าข้อน้ำครับเออนั่น เอาฝากเบิ่งฝากตอนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ